เกษไปเบิงพยาบาลเลี้ยงกบครับพี่น้องครับเออพยาบาลจังไดจังมาเลี้ยงกบครับผมเอาเบิงนี่นะครับนางสาวณัฐฐาสุขใจ
อืม
แต่พอพอมันโต
พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณครับจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เพิ่นก็เอาเวลาว่างจากการไปปฏิบัติหน้าที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยมาเลี้ยงกบครับพี่น้องครับ ปกติเขาเห็นแต่พอไส้เนาะเลี้ยงกบแต่ว่านี่เป็นพยาบาลสาวครับพี่น้องครับเลี้ยงกบครับเลี้ยงกับพ่อกับแม่นี่ละนี่นะครับเนื่องจากว่ากับแบ่งที่ดินของมาผืนหน้าเอาแบ่งออกเป็นเห็ดเลี้ยงกบแน่เป็นปลูกผักแน่แล้วก็เห็ดแบบเลี้ยงธรรมชาติต่างๆแน่ครับผมเนี่ยปลูกผักปลูกหญ้าได้กินได้อยู่แล้วก็มีรายได้เนี่ยหลายกว่าว่าจังสันครับพี่น้องครับนี่อันพยาบาลนัดถานี่บอกว่าอันสาเหตุที่มาเลี้ยงกบอันนี้แม่เด้อบ่แม่นพยาบาลนะครับอันนี้แม่เพื่อน <laughs> อันพยาบาลเพื่อนบอกว่าเนี่ยไปเบิ่งโตยางในต่างอำเภอนี่ครับเขาใส่เกษตรผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้โตยางกบขี่กันครับพี่น้องครับได้โตยางก็เอามาเห็ดในบ้านเจ้าของครับ
ครับ
กับแบ่งที่หน้าออกกะขุดเป็นบ่อขุดเป็นหลุมเอากบมาเลี้ยงซื้อลูกกบมาเลี้ยงครับพี่น้องครับขายดิบขายดีย่ามเว้นกับไปเขาเว้นอยู่โรงพยาบาลป๊าดกบขึ้นมาหลายขักเนาะย่ามเว้นกับกับไปเขาเว้นที่โรงพยาบาลนะครับออกจากโรงพยาบาลปั๊บเนี่ยเวลาว่างเนาะนอกราชการก็มาเลี้ยงกบครับพี่น้องครับนี่ แต่ก่อนหน้านี้ขายได้หลายครับเนี่ยมือหนึ่งนี้นี่พยาบาลนี่พยาบาลคนนี้ครับแต่ก่อนเตกี้ก็ขายได้มือหนึ่งนะหมื่นก็มี
อืม
อืม
คนนิยมกินกบเลยคุณแม็ก
ครับ
เอากบไปย่างเอากบไปเห็ดใส่อัวกินนี่นะครับแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีปัญหาโควิดเนาะ
ครับ
เออโควิดก็ไปซื้อลูกกบเขาก็ยกเลิกหมดทุกอย่างไปขายก็บ่ได้แต่ว่าซุมื้อนี้ก็มีรายได้อยู่ประมาณสักมือละ สองพัน ถึง สี่พัน บาท มือหนึ่งนะครับเด้อเออก็ได้หลายอยู่ครับผมเนี่ยเอาไผสิเอาตัวอย่างกับท่านพยาบาลอันนัฐาสุขใจเนี่ยก็บริวารด้วยครับเด้อมันอยู่แต่อยู่ที่ว่าความคิดของผู้ใดผู้ใดคิดก่อนเหตุก่อนกัดได้ประโยชน์ได้ทันทีเลยครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวข่าวภาคอีสานบ้านเฮาต่อไปคุณแม็กมีอย่างแน่ครับภาคใต้เชิญเลยครับ
นี่ไม่ใช่พยาบาลใช่ไหมคนนี้
เนอะแม่แม่พยาบาลนี่แม่
แม่แม่เขานะครับ
อดีตพยาบาล
พยาบาล
อ๋ออดีต อดีตนะ
ค่ะ
ตัวนั้นจะไปเป็นเอาเอาปลาดุกลงน่ะค่ะ ปลาดุกลงแต่พอพอมันโตเราก็สิเอามาตรงนี้เพื่อให้ความสะอาดนะ
อืม อืม
ความความสะอาดของปลา กบมันจะอยู่ตรงนั้นค่ะ
อืม
ตรงนั้น ตรงตรงที่ว่างน่ะ แพลน ที่จะปลูก เป็นผัก
อ๋อปลูกผักด้วย
ใช่ จะเอาผักด้วย
อ๋อผสมกันนะ
ค่ะ แต่ก่อนคือยังไม่ลง เพราะว่าน้ำยังไม่มี
อ๋อ
อ่าตอนนี้ก็รอ เพราะว่าตรงผักตัวนั้นคือเราจะเอาน้ำที่ปล่อยออกจากบ่อกบ
อ่าฮะ
เพื่อที่ ลด
ลดเอา
เราจะไม่ได้ใช้สารเคมี เราจะใช้
อ๋อ
เขาเรียกว่าใช้ตรงนี้เป็นอาหารของผักไปเลย อ่าก็คือจากจากบ่อบ่อพักน้ำที่เอาลงจากบ่อกบ
อ๋อ แทนที่จะ อ่าปล่อยน้ำทิ้ง
ใช่ค่ะ ปล่อยน้ำทิ้ง
เราก็กลับเอาน้ำมาใช้ประโยชน์
ใช่ ใช้ประโยชน์ อันดับแรกเลยคือเอาลงบ่อปลา
อือฮึ
เพราะปลาดุกมันอยู่ได้
อืม
แล้วโตไวด้วย
อือฮึ
ค่ะ เอ่อ เสร็จแล้ว ก็น้ำที่มันเหลือ ก็จะสูบออกใส่ตรงนี้ แต่ว่ามันจะ
อืม
มันมันมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายเราจะได้แต่ข้าวเนาะ
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้คือที่ว่างจะปลูกข้าวแค่นั้นเองนอกนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักผักหมุนเวียนนะที่จะได้เรื่อยๆ
อืม อื
อ่าก็ก็คุยรอแต่
ม
ให้ว่าน้ำ น้ำที่เขาจะมาเจาะบ่อบาดาลได้นี่ถ้าได้ก็ก็เริ่มลงแต่อาจจะลงก่อนก็ได้ตรงนี้
อืม
พัน
อันนี้ อันนี้อะไรนะ เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหมครับ
เป็นแม่พันธุ์ค่ะนี่นี่ค่ะ ไข่เต็มท้อง
อืม
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เอาลงไหมคะ
อืม มี
ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์
มีกี่พันธุ์ครับ
เป็นพันธุ์กบนากับ
เป็นพันธุ์กดนา
ใช่ค่ะกับกบกบฟูออก
อืม
ค่ะเป็นกบพันธุ์เอามาผสมกบนา
มาผสม
ค่ะมันก็จะออกมาเป็นกบลูกครึ่ง
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะแต่เอาเอาแต่ละคอกแยกกันไว้ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์อันนี้อายุหนึ่งปีที่เรามาทำปีนี้ เพราะว่าปีที่แล้วซื้อพันธุ์กบมา ซื้อลูกกบมามันลงทุนเยอะ ปีนี้ก็เลยเพาะเอง ค่ะก็ปกติอาชีพก็คือเป็นรับราชการเป็นพยาบาลค่ะ ก็ เอาคิดว่าการที่ที่ได้มาทำบ่อกบในครั้งนี้ก็เพราะว่าด้วยใจชอบ
อืม
ค่ะอยากเลี้ยงอยากหารายได้เสริมเวลาเวลานอกเวลาราชการเวลาที่เราได้หยุดนะคะ พอดีได้ไปดูงานที่อำเภอใกล้เคียงที่เขาเลี้ยงกบได้ไปเห็นเออรายได้มันมันพอได้จุนเจือครอบครัว นะคะก็เลยมาลองเลี้ยงดู เดิมน่ะเลี้ยงดูด้วยตัวเองก่อนประมาณสิบบ่อ
สี่คูณสี่
นะคะ อ่าสิบบ่อของของปีที่แล้วเสร็จแล้ว ก็ พอมาการขายก็มีทั้งพ่อค้า พ่อค้า คนกลางมารับ ก็ให้ราคาแต่ทีนี้โดยคุณพ่อบอกว่าอยากเราอยากที่จะ ให้รายได้มันเพิ่มกว่าเดิมแล้วก็พี่น้องประชาชนได้ได้กินกบในราคาที่ไม่แพง
อืม
คุณพ่อก็เลยออกขาย
อืม
นะคะเอาออกขายเองโดยขายตามอำเภอใกล้เคียงที่ใกล้ๆนี้เหมือนเป็นการเปิดตลาดเนาะพ่อเป็นเป็นการเปิดตลาด
นี่เปิดตลาด ตามหมู่บ้าน
ค่ะ
มีอำเภออะไรบ้างครับ
ขายขาย ก็มีอำเภอเมืองจันทร์
อืม
นะคะของปีที่แล้วที่ไปมีอำเภอเมืองจันทร์อำเภออุทุมพรพิสัยนะคะแล้วก็ในตัวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณของเราด้วย
และรัตนบุรี
อ่าแล้วก็รัตนะเป็นเป็นส่วนที่ใกล้ใกล้กับติดต่อกับโพธิ์ศรีสุวรรณของเรานะคะ
จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะรัตนะจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ขายกบกบของเราที่ขายไปลูกค้าถือว่า เป็นที่ยอมรับแล้วก็ติดใจในคุณภาพของกบเล็ก เพราะเราคัดไซส์ให้
อืม
นะคะโดยส่วนมากที่เราไปซื้อเขาไม่ได้คัดไซส์ให้เราเอามาเราซื้อมาเราต้องมาแยกอีก นะคะก็เลยมาคัดไซส์ไซส์ให้ว่าไซส์ตัวละบาทตัวละสองบาทสามบาทนะแต่โดยส่วนมากจะจะซื้อในตัวละบาท นะคะก็จะคัดไซส์ให้แล้วก็กบมันเป็นกบที่สะอาดพอลูกค้าได้นำไปมันก็เป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าภูมิใจ เราเองเราก็ภูมิใจที่เราเอาสิ่งดีให้กับลูกค้าพอเสร็จแล้วมา ก็เริ่มตอนนี้ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะการเลี้ยงกบมาเรื่อยๆตัวนี้พร้อมเขาเรียกว่ากบกำลังสาวกำลังหนุ่มกำลังสาวกำลังแวงพอที่จะเอาออกขายตลาดพ่อก็เลยมีพ่อค้ามาติดต่อแต่เรายังไม่ได้ขายก็บอกว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนยังไม่ได้กินเท่าไหร่
อืม
ก็ออกขายให้ตามตามนี่แหละค่ะอำเภอใกล้เคียงเหมือนเดิมก็ปีนี้ก็ขยายไปมีรัตนะ เมืองรัตนะอีกก็แต่ก็ขยายพื้นที่ออกไปไกลกว่าเดิม
อืม
นะคะเมืองจันทร์ก็ขยายพื้นที่ออกอุทุมพรยังไปไม่ถึง
ไปถึงเป็นบางส่วน
บางส่วนที่ใกล้ๆนะคะยังไปไม่ถึงโซนที่พ่อไปเปิดตลาดไว้นะคะ มีรุ่น อยู่ค่าๆก็อยู่ประมาณแปดถึงสิบสองตัวต่อกิโล
สอง สิบตัว แล้วแต่ลูกค้าเขาเลือกเอา
นะคะ ว่าเขาจะเอาไซส์ไหนเพราะว่าบางบางคนก็จะไม่ชอบกบใหญ่แต่ส่วนมากจะกบจะชอบกบไซส์นี้
ไส้ไหน
อืม
นะคะเพราะว่ากระดูกมันไม่แข็ง
กระดูกมันอ่อน
นะคะเสร็จแล้วก็เอาปลาดุกออกขายด้วย พ่อจะขายทั้งกบแบบตัวเป็นๆถ้าลูกค้าต้องการเขาเรียกว่าถอดเสื้อ
อ่า
เขาเรียกว่า
อืมถอดเสื้อ
ถอดให้
ถอดเสื้อก็คือลอกหนังนะคะลอกหนังกบ พ่อก็จะถอดให้ก็คือบริการให้ฟรี
บริการให้ฟรี
ก็คือทั้งเป็นตัวกบแล้วก็กบลอกหนังก็คือกิโลละร้อย
อ๋อ อืม
นะคะ
ช่างช่างแล้วก็ล็อกให้เขา
ก็เหมือนเป็นเป็นบริการ
อ๋อ บริการ
บริการให้ลูกค้าตอนนี้ลูกค้าก็
บริการ
ก็ถือว่าได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นบริการให้
มีเรื่อยๆอยู่
กลิ่นกบอยู่ที่นี่จะไม่มีกลิ่นกลิ่นสาบกลิ่นกุยนะคะจะไม่มีลูกค้าจะไม่เคยว่าจะไม่ได้บอกเลยค่ะว่า
อืม
เออมีกลิ่นกุยของกบมีกลิ่นสาบของกบจะไม่มีค่ะเรื่องความสะอาดเพราะว่าเราล้างบ่อกบทุกๆวัน
อืม
นะคะ คนที่ดูแลหลักเพราะว่าตัวเอ๋ยเองก็เป็นพยาบาลเนาะจะออกมาได้ก็คือนอกเวลาราชการแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะบางวันที่อยู่เวรก็ไม่ได้ออกมานะคะก็จะมีคุณพ่อเป็นหลักแล้วก็คุณแม่คุณแม่จะดูแลเป็นหลักค่ะจะดูแลเป็นหลัก
ดูแลใช่ไหม โควิดเนี่ยมีผลมีผลกระทบไหมครับ
โควิดมีผลกระทบไหมมันก็มีแหละค่ะ
อืม
คือ การซื้อ
อืม
การการซื้อของทีแรกก็คือในเรื่องของโควิด ที่ว่าจะมาเอาลูกกบเล็ก ก็ ก็บอกมายกเลิกค่ะมายกเลิกกบกบลูกกบนะคะ
ลดลง อ่า ครับ
ที่เขาจะเอาไปเอาไปเลี้ยงนะคะก็บอกว่ายกเลิก มันก็ทำให้ตัวนั้น
รายได้ใช่ไหมครับ
รายได้ของเราลดลง
ลดลง
ค่ะลดลงไปเยอะถือว่าเยอะเลยค่ะ
ถือว่าเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าถ้าไม่มีโควิดเข้ามานะคะการขายกบ กบตัวละบาทแค่ตัวละบาทนะคะ
ครับ
ก็จะ ก็จะพอได้อยู่
ระหว่าง ลูกกบที่เราขายลูกออสใช่ไหมที่ขายกับ
ขายลูกกบตัวละบาท
ขายตัว
ละบาท
ค่ะ
ลูกกบกับ ตัวใหญ่อันไหน เรา
ถ้าขายได้ดีกว่าใช่ไหมคะกำไรดีกว่าลูกกบ
ลูกกบครับ
ลูกกบขายดีกว่า
ค่ะการให้อาหารมันยังไม่เยอะ
ขายได้ดี
อ๋อ
ค่ะเพราะเป็นลูกออสก็จะมาอยู่ช่วงเดือนหนึ่งเนาะพ่อ
ลูกอ่อนเดือน
อ่าเพราะว่าลูกออสยี่สิบกว่าวันก็เริ่มมีขาก็บวกเป็นลูกกบแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
ค่ะเดือน หรือประมาณ สี่สิบวันเราก็ได้ขายกบตัวละบาท
ครับ
ค่ะมันก็ขึ้นอยู่ว่า ความสมบูรณ์ความสะอาดของบ่อ นะคะถ้าความสะอาดกบเราก็ตัวสมบูรณ์ได้เร็วก็ ตัวเขาจะโตใหญ่
อืม
ได้เร็วมันก็จะขายได้ก็จะอยู่ช่วงที่ประมาณสี่สิบวัน ก็จะขายได้
ประมาณสี่สิบ
ขายได้ตัวละบาท
ประมาณลูกอ๊อดในประมาณสี่สิบวันขายได้
ใช่ไม่ไม่ใช่ลูกออสค่ะกบตัวเล็ก
ขายได้ อ๋อกบตัวเล็กใช่ไหมครับ
เป็นกบตัวเล็ก
อ่าแต่ถ้าลูกออสก็ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวันก็ขายได้
ค่ะขายเป็นเป็นลูกออส
กำไรเยอะกว่า
เอ่อลูกออสยังยังไม่ได้ขายลูกออส
กำไรดีกว่า
แต่ว่าถ้าขายลูกกบตัวเล็กก็กำกำไรเยอะกว่า
อ๋อ ก็เยอะกว่า
สมมติว่าตัวละบาทนะคะ
อ่า
เหมือนที่เพาะได้ประมาณสี่แสน
อืมแล้วก็ได้เงินละสี่แสน
สามแสนสี่แสนมันก็ได้
อ่าเป็นเงินละ
ใช่ค่ะ ถ้า
ถ้าสนใจ
ท่านใดนะคะสนใจก็ติดต่อมาได้ที่สุขใจฟาร์ม นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สาม สอง แปด ห้า นะคะเบอร์นี้นะคะ
ได้อีกเบอร์ได้อีกเบอร์หนึ่ง
แล้วอีกเบอร์เป็นเบอร์ของพ่อนะคะ
เบอร์ไหนครับ
เบอร์
ศูนย์ หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สี่หกสองศูนย์
สี่หกสองศูนย์
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
ค่ะ
โอเคครับ